ลุงพูนไปล้มวัวมานะครับ เพื่อทำกะเพราเนื้อให้ผม
กะเพราเนี้ย <laughs> ตีอยู่ในรถนี่แบบ ซ้ายขวาซ้ายขวาอะไรอย่างงี้
นะแล้วก็คนอยู่หลังกล้องเนี้ยสไตล์เนี้ยลุงพูน
<laughs> นั่นแน่บอกพริกน้ำปลาอร่อยสุด <laughs> สวัสดีครับลุงพูน Channel เซาะกินเซาะแอวแถวแถวบ้านนี่แหละครับไม่ได้ไปไหน <laughs> สวัสดีครับพี่เปี้ย
ค่ะ
ค่ะวันนี้เดี๋ยวเราจะทำ ผัดกะเพราเนื้อนะครับ แล้วก็
ลูก
สวัสดีครับสายฮา
สวัสดีค่ะ
วันนี้จะทำอะไรให้กินครับผม
ลุงพูนจะแย่ยังไง
เดี๋ยววันนี้ให้สายฮาผัด ผัก
เตรียมครัวให้ลุงพูนอยู่
เพกา หรือว่าฟักมะลิดม้อยนะครับ
เจ้าพัดใส่
เนื้อส้มครับผมเนื้อส้ม ตอนนี้อุ้ยเปี้ยก็ ล้างกระเพราเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปผัดกระเพรา ส่วนสายฮาก็ทำนี่ข้าวซอยฝักเพกาแล้วก็เอาเกลือใส่แล้วก็ล้างน้ำเกลือออกครับ เค็มเค็มเค็มเหมือนคนทำเลย <laughs> อืม
เออเรียบร้อย
นู่นเดี๋ยวเราเราทำให้คนนู้นกินครับนั่งอยู่นู่น
สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับ
จะให้ให้ตรงนี้ละ
ลาบไปเนี่ยอยู่ก่อน
เปลี่ยนแล้ว
<laughs> ได้อันนี้เนื้อเนื้อกะเพราเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ลาบมา
อ่า อันนี้เดี๋ยวเราจะทำกะเพรากะเพราเนื้อเอาแบบสับเนาะคุณแน่เนาะ
ครับ
ครับ เอาแบบสับ อันนี้เราจะผัดฝักเพกาก่อนนะครับ อย่ามาเจ็บเอวอีลำเหลือนี่ <laughs> วันนี้สายฮาเป็นตากล้องนะครับ อ่า ใส่น้ำมันครับ ฝักเพกา มันจะขมนะครับอันนี้สายฮาไปทำอะไรมาครับเนี่ย เอาไปแช่น้ำเกลือใช่ไหมแล้วก็ล้างน้ำเกลือออกครับ
เอาไปแช่น้ำเกลือค่ะ ค่ะไปอยู่ด้านโน้นดีกว่า
เราจะผัดใส่เนื้อนี่ครับเนื้อเอ่อเขาเรียกอะไรนะ จีนส้มอ่ะเนาะ หรือว่าแหนมหมูแต่เป็นแบบห่อตองห่อใบตองครับ อืม อ่า กระทะกันแล้ว ต้มลง แล้วก็น้ำมันหอย
เอาไฟลงหน่อยค่ะลุงพูน
ได้อยู่ได้อยู่
ไฟมันบานเกินเออ
ทำกับข้าวไม่เป็นสั่งเอาสั่งเอาครับผม
<laughs> มันใจไฟมันบานไง
เดี๋ยวหาเคล็ดลับความอร่อยก่อนนะครับ
ใส่เกลือขวดแล้วลุงพูน
เราจะไม่ให้เห็นนะครับ เราจะไม่ให้เห็น
<laughs>
แค่นิดหน่อยพอ อย่าใส่เยอะ
มาแล้วแล้วนักชิมมาแล้ว
ไม่ค่อยเห็นเลยอ่ะ
มาแล้ว โอ้โห
<laughs> ตกลงทำเมนูอะไรครับเนี่ย
อ่าผัดเพกาใส่ แหนม
อ๋อนึกว่าหมักเน้นไม้ไม่ใช่ใช่ไหม
หมักลิ้นไม้นะอันเดียวกันนะครับ
หมักลิ้นไม้ของไทยใหญ่ค่ะ
อ๋อ
หมักลิ้นไม้กับเพกานี่ต่างกันไหมครับ
ไม่รู้อะหมักเน้นไม้รู้
ทำไมเย็นนี่ตาหวานหวานครับ
<laughs> ลองชิมเลยได้แล้วลองชิมอ่ะ
ไม่รู้ น้ำที่นี่อร่อยไง
อ๋อน้ำ
กินแล้วตาหวานทุกทีเลย
น้ำนี้ตาหวานนะครับชิมเลยครับ
ชิมเลยค่ะ
จางอร่อยแน่นอน
อ๋อ
<laughs>
เชื่อมั่นฝีมือลุงพูนอยู่
โอ้ร้อนร้อนร้อน ถึงตึงไปว่าอะไรครับน่ารัก
นะ
สึงสึงตึงไปว่าน่ารักค่ะ
รู้จักไหมครับตึงตึง
อืมไม่คุยแน่ไม่รู้จัก
ตึงตึงแบบอะไรตะลึงนะตึงตึงอะไรแบบ
ถึงตึงคือ
เปิดรายการเงี้ยเหรอ
ไม่ ไม่ใช่
ปากคลองครับปากคลอง
สึงตึงไปว่าซื่อบื้ออะ
อ๋อเหรอ
อืม
ตึงตึงอ๋อจำแล้วจะจำแล้วภาษาอะไรครับ
ภาษาเหนือครับ
อ๋อเราตึงตึงนี่นะ
ตึง
นี่ถ้าเกิดเราด่าผมผมไม่รู้เรื่องนะ
<laughs> ส่วนใหญ่เขาจะไปแกล้งกันค่ะ
ผมไม่ค่อยดี
สึงตึงไปว่าน่ารัก
อ๋อ
ตึงตึงไปว่าน่ารัก
<laughs> เธอนี่สึงตึงจังเลยแบบนั้น
ซื้อบื้อนะอ๋อ
เดี๋ยวเป็นคนภาคกลางมาถามตัวเองตัวเองฉันสึงตึงไหมอย่างเงี้ย
เออตึงตึงเนี่ยมากมากเลยอ่ะ
ลองชิมดูครับ
ฮ้อนอยู่เนอะ
เฮ้ยใจเย็นๆไม่ไม่ไม่ใจเย็นใจเย็นเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนนมพูน
เก็บไว้ก่อนนะครับ
เอาให้นางเอกใส่ฮาชิมก่อนแล้วก็ผมจะชิมตาม น่ากินหอมมาก อือหือกับแก้มเนี่ยแล้วนี่ตกลงกับแก้มหรือกับข้าวเนี่ย
กับข้าวครับ
อ๋อกับแก้มมาแล้วเนี่ยลืมไปเมื่อกี้อยู่บนโต๊ะ
กับข้าวครับกับข้าวโอ้โหดูครับ คนที่อยู่ต่างประเทศนี่ผมบอกได้เลยครับ
ทำไม
แทบร้องไห้ครับถ้าเจอแบบนี้
อือหือ
มากับจินส้มอ่ะค่อยกินกับจิน
ทำไมอ่ะ
คุยกินเยอะจิ้นส้มเนาะ
ส้ม
อ๋อเหรอ
นี่เลย ลองชิมดูครับ
แล้วมันเย็นก่อนดีกว่าไหม
เดี๋ยวมีกะเพราเนื้ออีกครับมาเนี่ยมาเนี่ย
นี่นี่มองตรงนี้นี่นี่ต้องวานให้ลุงภูทำครับ
นี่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 ครับกะเพราเนื้อนี่นี่
ลุงพูนไปล้มวัวมานะครับเพื่อทำกะเพราเนื้อให้ผม
กะเพราเนื้อ กะเพรา
อยากกินมาก
กะเพราเนื้อนะครับ กะเพราเนื้อไม่ไดเอท ถ้าอยากไดเอทไปสารพีหนู โฆษณาให้เขาพร้อม ที่เหลือ
อือหือกำลังยากเลย
กินนะครับ
เก็บไว้ก่อนใจเย็นโรงเรียนไม่มา
ใจเย็นนะครับ
โรงเรียนใส่จุ
อ้าว มาแล้วครับอีกเมนูหนึ่งนั่นก็คือกระเพราเนื้อ โอ้นี่กระเพราหอมๆเลยครับ สายห้าพูดอะไรก็ได้นะ อยู่ข้างหลังกล้อง ตีอยู่ในรถนี่แบบ ซ้ายขวาซ้ายขวาอะไรอย่างงี้
อ่ะอ่ะแล้วก็วางนะฮันก็
เสร็จแล้วก็นี่เลย ตามด้วย นี่ ผัดพริกแห้งก่อนเลย แล้วก็อันนี้ก่อนเลย จะได้หอมๆ
โอ
นี่ค้รับ
นะแล้วก็คนอยู่หลังกล้องเนี้ยสไตล์เนี้ยลุงพูน
ใส่เสร็จแล้วก็ใส่เนื้อลงไป คั่วพริกหอมๆ เสร็จแล้วก็ตามด้วยเนื้อ สีสันเป็นยังไงบ้าง ล้ำลำ
อ๋อ หัวแล้วลุงพูน
อดทน อดทนไว้ก่อน
ยังดีนะอยู่อยู่อยู่ติดประตูแล้วเนี่ย
จามได้นะไม่มีใครว่า เคล็ดลับความอร่อยใส่นิดหน่อยก็พอ
อยู่อ่ะมาตั้งนานเอาใส่แม่น้ำรอบเราพอแล้วเล่น <laughs> ดู เล่นก็ยังใส่
อย่าท้าครับอย่าท้า
แต่ว่า
อืม
อืม
ท้าไม่ได้ท้าใส่เลย จามเองเลย นี่ครับ แบบน้ำอ้อย อย่าใส่เยอะครับ
ซีอิ๊วดำ
น้ำอ้อยนะน้ำอ้อยน้ำ
อืมก็นอนประจานอยู่
อืม
เอาอีก อะไร
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแป๊บนึง รอให้มันแห้งก่อน
อ๋อ มีสูตรกะ
อืม อย่าหวงครับโอ้น้ำ เป็นไงบ้าง หอมหอม ดูในกระทะเลย ไง สีสัน ใส่พริกไม่ค่อยเยอะนะครับเพราะว่าอ่าคุณแม่ไม่กินเผ็ดแล้วบอกไม่รู้
แต่มีพริกน้ำปลาแล้ว
เดี๋ยวมีพริกน้ำปลาครับนี่แหละครับ มาใกล้ๆกันดูจานให้กัน
ดูจาน
ดูจานให้กัน ไปดูอย่างหน้าคน คนไม่อยากดูหรอก
เคี้ยวก็งอกหัวกะล้านหลังก็กอง
อืม อ้าวได้ละ เป็นไงบ้างครับ
มา
เปิดเลยครับ
เจ้าบ้านไม่เปิดลูกลูกบ้านจะกล้าเปิดได้ยังไงครับ
ให้ลูกบ้านเปิดก่อน
มันเปีย มันเปียกินไหมค่ะ
คุณเปี้ยผู้
คุณแม่
มันเปียกินนะ
อาวุโสเปิดเลยครับ
ทำไมต้องเรียกแม่เปี๊ยะ
แม่เปี้ยครับ
แม่เปี๊ยะคือชื่อคุณแม่เปี๊ยะอ๋อครับ
ชื่อคุณแม่เปี้ยครับ
เปียแปลว่าตัวเลขค่ะ
ครับคุณแม่กินลาบควายสดๆเป็นไงล่ะแสดงว่าผมตาดีผมเลือกลาบควายสดๆมา
<laughs> มีอะไรบ้างครับวันนี้
แม่ควายสดนะกินได้ไหม
ได้
โอ้
<laughs> กินกับลุงเด่นมาแล้วเนี่ย
เอาเหรอ
ครับ
จุมาแล้วอ่ะ
จุมาแล้วแบบเป็นตอนเลย
แม่ชอบเหรออืม
เอาไหมเนื้อเหลืออยู่เอาไหมจุไหม
ไม่เป็นไรครับแค่แค่นี้ก็กินไม่หมดละแล้วเอใส่หากินได้ไหมเนี่ย
กินได้ค่ะ
<laughs> ของชอบเลยนะ
อ๋อ
มันเปียใส่เพิ่มก่อน
ใส่เพิ่มเลย
ใส่เพิ่มนะ
พริกลาบใครได้ไม่ค่อยรู้จักเลย
เหลือครึ่งเดียวเหลือครึ่งเดียว
เหลือครึ่งเดียว
ต้องการสปอนเซอร์ด่วนเอามาส่งด้วยนะใครเป็นเจ้าของพริกลาบเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
ต้องการ ไม่ควรแน่กินเผ็ดหรือเปล่านะ
ไหนไหนพี่ดูดิพริกลาบชื่ออะไร อะไรนะปูเด่นใช่ปูเด่นไหม
ปูเด่นก็ลุงเด่นนะ
เนี่ย ปูเด่นใช่ไหม
อ๋อ
มีคำว่าเด่นคำเดียวแล้วคำว่าปูหายไปไหนไม่รู้ครับ
หายไปไหนไม่รู้ครับโดนฉีกไปแล้ว
ปูเด่น เหนือน้องน้องปามี่จะฉีกไปแล้วเนี่ย
มาครับเนื้อแน่กินทานข้าวครับ
กินครับกินครับอร่อยอร่อยเนาะหวานหวาน
มี มีกะเพราเนื้อนะครับไม่ไดเอท
อ่ะ
แล้วก็มีลาบ
อ่ะ
แล้วก็มีผัด อ่าลิ้นไม้หรือว่าเพกา
หมักลิ้นไม้กับไอ
มาลิ้นไม้
ไอส้มนะ
ครับ เนื้อส้มหรือว่าจีนส้มเนาะ
อืม
วันนี้กินอันนี้กับยอดมะกอกได้เหรอลาบ
ครับยากยากลองดู
อร่อยนะมันต้องกินกับข้าวเหนียวเอาไหมครับข้าวเหนียว
อืม เนี่ยกำลังเลงว่าลาบลาบ
นี่ สำหรับคุณเนี่ยต้องนี่เลยนี่นี่นี่
ลาบเนื้อ
อันนี้
นี่นี่
เนื้อ
พริกน้ำปลา
กำลังเลงลาบอยู่ไม่ได้เลงพริกน้ำปลาเลยมองอยู่สามอย่างเนี่ยว่าจะกินอะไรดีเอาของลุงเด่นก็เอ้ยของลุงพูนก่อนดีกว่า
อ๋อ อ๋อครับ
ลุงพูนอุตส่าห์ตั้งใจทำให้กินนะครับ
ครับเค็ม เค็มเหมือนผักกูดวันนั้นอะ
อืม อืมจริงเหรอ
ไม่เค็ม
เกลือเกลือหกเปล่า
เกลือไม่หกก็ผงชูรสคว่ำ
อืม
เคล็ดลับความอร่อยอยู่ที่ผงชูรสเลย
อร่อยมาก
ไม่ใช่เหรอ เนี่ย ผมทำก้อยไม่เป็นครับจริงๆคุณนั่นแน่บอกอยากกินก้อย
อร่อย นะทุกเดือนทำก้อยหมักลิ้นไม้เนี่ยอร่อยจริงลุงเด่นทำอร่อย ลุงเด่นทำให้กินอร่อยเลยก็นึกว่าลุงพูนทำแบบใส่แล้วเนี่ย
ผมเอ่อถ้าก้อยนี่จะเป็นสายแนวอ่าของอีสานนะครับ
อืม
ผมจะทำไม่ค่อยเป็น
อร่อยมาก
แต่ถ้าผัดเนี่ยก็ได้อยู่ครับ
อืม
มันจะติดขมนิดหน่อย
อืม
ลองชิมนี่ครับ
เดี๋ยวแป๊บนึง เข้าเต็มปาก อร่อยอ่ะ จะกินกะเพราเนื้อมาแล้วไปมากแล้วล่ะครับพอดีว่าไม่ได้กินนาน แล้วลุงลุงถามว่าจะกินกะเพราอะไรบอกว่าลองดู
กะเพราเนื้อนะครับ
อืม
กะเพราเนื้อพริกแห้ง
อืม
อันนี้มันจะติดขมหน่อยนึงครับ
เยอะเลย ลองกินน้อยๆก่อน
ขมขมกว่า ไอ้วันนั้นก็ที่ลุงพลกินบนดอยอ่ะ
บนดอยขมกว่า
อ๋อ
ว่าแม่อ้อยเล่นแบบอันใหญ่ๆแบบนี้เลย
แต่นี่คันน้ำเกลือเนาะ
พันน้ำเกลือ ขมไหมครับ
ไม่เท่าไหร่นะ
ไม่เท่าไหร่ใช่ไหม
ผมกินได้อยู่ผมไอ้พวกขมๆนี่ผมกินได้
เนี่ย วันแน่บอกพริกน้ำปลาอร่อยสุด
อร่อยมากเลยดู กินไม่กี่คำจะหมดแล้ว
อืมลาบ เอาข้าวไหมครับ
ใจเย็น เรากินลาบควายก่อน
ลาบ
ลาบกับข้าวเหนียว
ท่านผู้ชมก่อน
อืม ลาบควายครับ
ที่นี่เขาขายถูกจากลาบควายเยอะมากเลยห้าสิบบาทไม่รู้เขาเอากำไรมาจากไหนเนี่ย
นี่ยังแพงนะห้าสิบ
หืม
เคยซื้อสามสิบค่ะ
หรอ
แถวบ้านผมก็สามสิบ
ก็คือว่าจะเอาเนื้อสับแล้วก็เอาเครื่องในนี่นะ เอาแถวบ้านสามสิบเองเหรอ
ไม่ไม่รู้เขาใส่อะไรเข้าไปก็ได้เยอะอยู่นะครับ
อืม
กิโลหนึ่งสามร้อยอ่ะ ไม่รู้เขาไปได้เนื้อมาจากไหน แอบเอาเนื้ออื่นผสมหรือเปล่าไม่รู้
อ๋อ อืม
<laughs> อันนี้ผมไม่ได้โจมตีนะครับ
ไม่มีแล้ว กินลาบครับลาบควาย
ข้าว ลาบควาย กินกับเพกา
อันนี้อร่อยไม่ขมมากหรอกผมชอบแนวเนี้ย
แต่กล้วยมันจะออกเปรี้ยวๆไหมครับผมก็ไม่เคยกินนะ
ก็คล้ายๆก้อยแต่ว่า หมากลิ้นไม้โรงเรียนเขาเอาไปย่างอะอร่อยดี
อืมย่างไฟ
แล้วหนักหนักไอ้นี่ หนักข้าวคั่วอร่อยเขา
อืม น่าน่าทำกินเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าลุงเด่นมาให้ลุงเด่นจัด
เราให้โรงเรียนทำได้อร่อยโรงเรียนทำให้กินบอกว่าอะไรวะมีโลก้อยหมากลิ้นไม้ปรากฏว่าอร่อยชอบเลย อืม เนื้อมะกอกอร่อย
แล้วมะกอกต้องกินกับลาบ น้อยเปรี้ยวเนาะ กะเพราเป็นในห้องเปรี้ยว
กำลังจะจิ้มเนี่ย
กำลังจะจิ้ม บะลำก็บะลำ เนาะ
เออมันก็อร่อยทุกอย่างลูก
อร่อยทุกอย่าง
อืม
เปรี้ยวชอบกินจริงอยู่แล้ว
หมดละกินคำใหญ่มากแป๊บเดียวหมดเลย
นี่ข้าวมีอีกครับ
ไม่มันไม่รีบครับไม่รีบ เกิน
ทางคุณก็นำมาคือเป็นอ่ะ
ตัดกำลังก่อน
เป็นไงเอานำกันเนอะ
กินเยอะสะอึกปุ๊บเลย
น้ำอยู่ในตู้เย็นเลยไหม
อือหือใครบ่นวะเนี่ย
เนี่ยแถวๆนี้แหละ
อืม
ไม่รู้ใครแถวๆเนี้ย
ทงคุณนั่นน่ะ อืมจะอึกจริงๆว่ะ
นั่น
มีคนบ่นแล้วกินคำใหญ่ อร่อยอร่อย โอ้โน อืม พริก
จัดกะเพราสักหน่อยนะ
อร่อย
น้ำเลยจ้ะ
ขอบคุณครับแม่น้องเพแม่มา กะเพราอร่อยไปกินอีกครับอีกจานหนึ่งเล็กๆพอจะกินจะไปกับแกล้มละ
เดี๋ยวเอาแขวมาเขียน
อืม
โปรเจกต์ข้าวละมื้อได้ผล
อืม
อ่าชื่นใจ โอ้ย
พอข้าวแล้วเหรอ
อีกนิดเดียวพออีกนิดเดียวพอจะเอาไปกับแก้มครับกินเยอะไม่ได้
เอาเป็นกับแก้ม ผมซัดซะอิ่มเลย
หายใจไม่ออกเลยเนี่ย นิดเดียวพอ
เอาไปกินแก้มกับน้ำองุ่น
อืมเดี๋ยวกิน
ดูดิ ดูคุณแน่ซื้อมา เอามากับน้ำองุ่นมันจะเข้ากันไหมเนี่ย
อ่ะ
<laughs> มาเผื่อคุณแม่ไง
ลุงพูนเอาอัน น่ะก๊อกเนี่ย ก๊อกมันกันแบบนี้
ได้เนาะ อืมกะเพราลุงพูนี่ดูดีมากอร่อยครับอร่อยจริง
กะเพราเนื้อลุงพูน
นี่
กะเพราเนื้อ
นะพูน กินเนื้อควายองค์ขลมควายนอนงุย
อืม
เอาเลยจัดเลย
จัดเลย
แปลแปลฟังด้วยลุงพูน
โอ่งคาโล่งควายนอนก็คือแบบ ทำมันก็แปลยากอยู่นะ
ที่นอนของควาย
ทำ
เนี่ย
อ่าประมาณนั้น ทำข้าวเนี่ยทำให้มันใหญ่ๆแล้วทำให้เหมือนเหมือนรูปร่างเหมือนที่นอนควายอ่ะ
อืม แอ่งควายอ่ะ
แอ่งควายแล้วก็อย่างนี้เลย
อืม
อย่างนี้
อืมนั่นนะ
อืม อืม
เนื้อก็จะอยู่ข้างในเต็มเลย
อ่าเนื้อก็อยู่ข้างในเต็ม
ระหว่างเอาข้าวเหนียวห่อกับตักช้อนอย่างเงี้ยอันไหนจะใหญ่กว่าแม่
อ่ะอันนี้รถแมคโครครับผม
แม่ข้าวเหนียวห่อผมขอเพียวๆแล้วกันนะ
อันนี้แม่โค
เออ
แมคโคร
อืมอืมอืม เขาใส่แต่ว่าหอมมากเลย
หอมพริกลาบมันเด่นหรือเปล่า
มีมะแข่นด้วย
ใช่มะแขวน
เครื่องในนี่จะสุกนี่เขามีเขียงใช่ไหมลุงพูน ที่เนี้ยที่นี่เขามีเขียงใช่ไหม
นี่ครับ เขียงเนื้อ
เขียงควายอ่ะ
มีมีเดี๋ยวพาไปลงเชือดเลยจะไปไหม
โอ้เหรอ ไปทำอะไรไปไปเชื่อหรือว่าไง
ไปเชือดอ่ะเอาควรแน่ไปเชือด <laughs> แย่
<laughs> ก็ไม่ดีแล้วมั้งอยู่อย่างงี้ดีแล้ว
ไม่เดี๋ยวไปไปซอยจุอะไรกินเงี้ย
อืม
อยากกินไหมอ่ะแบบสด
เอาตอนที่มัน ลิ้นพัดผ่านระวังดราม่าเลย
เอาเนื้อเต้นๆได้
ๆไม่ไหวมั้ง ถ้าแบบนั้นผมก็ไม่กล้าถ่ายหรอกครับ
เอาเนื้อแบบดิ้นๆอ่ะ สดๆเนี่ยได้อยู่นะ
ครับ นะครับไปแล้วเนาะ
อืม
เดี๋ยวขอตัวกินข้าวก่อนเดี๋ยวจะรบกวนเวลาคุณแน่ๆเนาะ
ไม่รับเกินแล้วครับสองจานแล้ว จนทายเยอะจะรู้ว่ากินสามจาน
ไปแล้วครับเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับไปแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ซอกกินซอกแอลแถวแถวปืนกระล่างนะครับ
อะไรยังไงปืนกระล่างเนี่ย
เปิ้นกำลังอันเนี้ยค่ะ
ใต้ถุนบ้านครับ
อ๋อครับแม่
ต้องคอยแปลแปลภาษากลางให้คุณแน่เข้าใจ เจ็บเอวเขาแล้ว
เจ็บเอวอ่ะ
เอว